รุ่นพี่กับมิคาสะนี่ก็ <laughs> มันบอกว่าทำเพื่อเธอนั้นอุ้ยแต่ <laughs> เราจิ้นคู่นี้อ่ะคริสตากับยูมิ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีครับก่อนอื่น สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดู Reaction Attack on Titan ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ซีซั่นสอง แล้วก็คือเป็นตอนที่ สอง ของซีซั่นสอง เนาะก็เราจะกลับมาดูกันอีกครั้งว่าเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เริ่มมีการบุกของทีมสำรวจและทำให้เราเจอกับไททันประหลาดตัวหนึ่งแล้วก็ไททัน ทั่วไปที่เรารับไม่ได้หลายๆตัวเนี่ยแล้วก็มีการบุกของไททันเข้ามาในเมืองโรเซ่เนี่ยทำให้เรารู้ว่าไอ้ไททันปริศนาเนี่ยมันแหกกฎที่เราเคยเรียนรู้มาเลยนะว่าไททันจะไม่ยุ่งกับสัตว์ไททันจะไม่แสดงสีหน้าแล้วก็อันนี้ด้วยรูปลักษณ์ต่างๆมันประหลาดมากมันไม่ไม่เหมือนไททันทั่วไปมันมีขนปกคลุมแล้วก็เอ่อพูดได้อันนี้คือพีคสุดที่แปลกที่น่าแปลกหนึ่งคือเราเห็นว่าไททันตัวเนี้ยมันบีบลูกน้องตัวเองด้วยอ่ะแล้วในขณะเดียวกันคือมันสนใจไอ้เครื่องเนี้ยมากคือสิ่งของที่เป็นวิวัฒนาการของมนุษย์หรือสิ่งของที่มนุษย์ต่อสู้กับไททันเราไม่แน่ใจว่าไททันตัวเนี้ยต้องการอะไรจากข้อมูลนี้มันถึงถามแล้วในเมื่อมันไม่ตอบมันก็เลยหยิบไอ้ตัวเครื่องเนี้ยกลับไปซึ่งกลับไปไหนอันเนี้ยเราไม่รู้แต่ประเด็นคือเฮ้ย มันเหมือนกับว่าเป็นใครสักคนหรือเป็นเป็นคนที่จะมาเอาข้อมูลหรือหยิบเอาเครื่องนี้ไปทำอะไรอ่ะเออมันมันมันมีปริศนาเต็มไปหมดเลยว่ามันทำงานให้กับใครเออเออใช้คำนี้ดีกว่ามันทำงานให้กับใครวะอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ยังไม่ลืมเรื่องที่เป็นไท title ของเพลงเนี่ยนะที่ไททันวิ่งคู่กับสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนจะเผยว่าไททันมันมาจากไหนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยตัวเนี้ยอ๋อแล้วก็มีไททันที่ที่อยู่ใน title ของ Overlo ด้วยนะ
巨人が紛れ込んでいるとの。そこで突如として巨
<laughs> ตลกมาก เนี่ยแผนการของทีมสำรวจก็คือกระจายตัวออกไปแต่ละเขตเพื่อกระจายข่าวคือเป้าหมายตอนนี้กำลังต้องการกระจายข่าวว่าตัวไททันมันบุกเข้ามาในโรเซ่แล้วนะ
人類最悪の日が更新された。人類史上最も忙しく働くべき時か。
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> อือหือ ทำไมไททันหนึ่งวิ่งพร้อมกันขนาดนั้น
その事件の本当。
ผู้ที่รู้ความหมายที่แท้จริงของเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่สุดก็คือมิเคแต่ตายก็เลยไม่มีใครเลยเออมันเป็นมันเป็นข้อมูลสำคัญแล้วตายอ่ะเสียประโยชน์มากแต่คนดูรู้คนดูบอกได้ไหม <laughs> ก็ไม่ได้ เนี่ยรูปพระแม่มารีกับพระเยซูเหรอ เราซีซั่นนี้น่าจะเป็นแบบการต่อสู้ร่วมกับไททันก่อด้วยอ่ะอืมจงจงอุทิศตนจงถวายตัวจงถวายหัวใจของเจ้า เฮ้ยแต่มือเมื่อกี้เป็นมือที่ใส่ชุดทีมสำรวจหรือหรือชุดแบบกลุ่มทหารหน่วยต่างๆอ่ะไอ้สีแดงๆที่อยู่ตรงนี้คือหัวใจป่ะนี่กำลังพูดถึงเรื่องหัวใจของสิ่งมีชีวิตเหรอกลับมาแล้วอืมเคทอสอืมกลับมาสู่เคทอสอ๋อ พิกซี่อยู่ตรงนี้เนี่ย โรเซ่ถูกทำลายแล้ว ทอสโตเฮดคราวนั้นมันบุกที่ประตู
何を考えてる
เอออามินกำลังคิดได้อยู่ กำแพงนั้นไม่มีรอยเชื่อมระหว่างหินหรือรอยแตกให้เห็นเลย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันสร้างขึ้นมายังไง แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันถูกสร้างจากความสามารถในการแข็งตัวของที่อันนี้กลายเป็นแบบนั้นอาจมาจากการแข็งตัวนี้ด้วย
高い。
ไททันสร้างกำแพงเหรอ เฮ้ยใครเป็นศัตรูใครแบบ โอ้โหแบบงงไปหมด เรารุ่นพี่ฮันจิเจออะไรอ่ะ เป็นหิน หินจากแอนนี่เหรอ ทำไมอามินดูตกใจ ทำไมบาทหลวงอ๋อ จากลัทธิกำแพงถึงมาที่นี่ด้วย อืม <laughs> อ๋อนี่เป็นเพื่อนฉันเอง <laughs> เนี่ยอยากรู้ชื่อเทพีประจำประตู เฮ้ยแต่ตอนนี้ ตอนนี้เขาอยู่เมืองไหนอ่ะ ถ้าออกจากประตูสโตนเฮดไปตรงนี้ ก็จะไปสู่รอบของกำแพงโรเซ่เราต้องเปิดดูแผงแผงผังเลยอะ มีไททันคอยปกป้องเราจากไททันมาตลอดหรอ ไททันคอยปกป้องเราจากไททันตลอดหรอ คืออะไรอะ
知っていた？壁の中に巨人がいることを。
คนคนนี้รู้เหรอคะว่ามีไททันอยู่ในกำแพงอ๋อ
今までずっと黙ってい
อืม
た。
ตอนนี้เขาจะร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อดูความเป็นจริง เขาจะได้ตั้งคำถามกับตัวเองได้หลังจากที่เห็นด้วยตาตัวเองว่ายังดึงดันรักษากฎและปิดปากเงียบต่อไปได้หรือเปล่า อืม มันเหมือนเหมือนตัวแทนของสัตว์จริงนะ
知ってることがあったら話してくださいよ。人類の滅亡。
エレン、おとなしくして。まだ巨人化の後遺症が。
เอ้า อุ้ยว่าแล้วรุ่นพี่ต้องถือปืนอะไรสักอย่างแน่ๆเฮ้ย
こいつ一人
แต่ถ้าคุมหมดนี่อยู่คนเดียวแล้วก็ทำได้อยู่
くれぐれ
<laughs> ว่าแล้วทำไมมือรุ่นพี่แปลกๆนะ
私には司祭が
ส่วนตัวฉันคิดว่าป่าหลวงเป็นคนที่แยกแยะได้อะไรผิดอะไรถูก ที่เขาไม่ยอมเปิดปากเนี่ย อาจเพราะว่ามีเหตุผลที่สำคัญกับการล่มสลายของมนุษยชาติก็ได้ อืม
あの村です。
あそこで最後か。
私が行きます。
เฮ้ยจะไปบ้านเกิดซาชาแล้วอะ
はい。
แอบฉกเสบียงไปกินอีกแล้ว <laughs> นั่นมันเนื้อลมพันที่เก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะ เฮ้ย ซาชาดูแบบอดอยากอ่ะอ้า <laughs> อ๋อเป็นพ่อเจ้าสาวบ้า ซาชาเหมือนอยู่ใน แบบตระกูลนายพรานเลยอะไม่มีน่ารักบุคลิกซาชามันดูแบบเหมือนนักล่า
なぜここ数年森が減っ考えたことがあるか。
<laughs> เขียนหน้าซาชามากนั่นเพราะมีคนต้องมาแย่งเหยื่อในป่าไปนะสิ
だから払える。
อืมเอาที่ซาชาหิวมาตลอดเพราะอย่างนี้เอง
たちも住処を奪われ仕方ない。
อ่ะมีการแบบ ลุกล้ำอาณาเขตซึ่งกันและกันทำให้คนอีกคนหนึ่งอพยพมาหาอาหารในเขตของคนอีกคนหนึ่งด้วยนะ
の壁穴開けられて
มาเรีย ถูกจับเป็นช่องโหว่ขนาดนั้น
他に行き場があるんか。を切り開き穀物を植える方が手の一族も狩りをやめ、森を明け渡すべきだからな。対価を支払う代わりに。
ราชสำนักบอกให้พวกเราไปเลี้ยงม้าแทนจากกัน สะท้อนหมดเลย
私らをバカにしている奴らのためにそんなことせんといかんの。
ก็ไปปลูกผัก
さんねん帰ってない。きっと異変に気づいて逃げてるはず。
เฮ้ย รายการมาถึงนี่เลยเหรอ
ここまで。
โอ้โห อุ้ยเราชอบการแบบเซอร์ไพรส์คนดูแบบอย่างเงี้ยมาก
ここはもう人が住めると。あれは。
นั่นมันหมู่บ้านใหม่งั้นเหรอโอ้ยแล้วเมืองดูร้างจังเลย เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย ตา สีตา โห เอ้า กบที่แบบ เฮ้ย เฮ้ยเด็กคนนี้เป็นอะไรอ่ะ อ่า เกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้ โอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้การอะ ถ้ามันตัดไม่ขาด มันจะฟื้นฟูกลับไปได้อ๋อ มันไม่เป็นอะไรเลยอะ มันเอาแต่กินอย่างเดียวเลยอะ ทำไมอะ โอ้ยแล้วตัวมันใหญ่โตกว่าคนทั่วไป โอ้ยแล้ว ยายป้านี้ไม่ตายสักทีอันทรมานเลยอะ ทำไมมันสยองจังเลยวะ
大丈夫ですよ、きっと。
何か。
เอ๊ะ เอามาไปแล้ว โอ้ย ไม่มีมานี่คือแย่เลยนะ โอ้โห ซาชาใจเย็น
どうしてそんな喋り方。
ทำไมถึงพูดจาแบบนั้นล่ะ โอ้ย มันคือไททัน อย่าบอกนะว่าไททันคนนี้คือพ่อ
なんでもうみんな逃げちゃった。村の人、母さんが足悪いの知ってて、誰も助けてくれない。
โอ้ แต่หนูหนูทำได้แค่ดู อืม อย่าบอกนะว่าคนนี้เป็นพ่อมันอ่ะ ทำไมมันเหมือนพ่อเลยอ่ะ งงอ่ะ
お前のそのバカ丁寧な喋り方だ。なんで同期にまで敬語なんだよ。
ยูมิว
待て、当ててやる。
เฮ้ยสามแก๊งเพราะพับกันเลย
故郷のことするんだな、お前。バカのくせに。大方親にでも。
ちょっとミュミル。
サシャ、
อืม
お前はずっと人の目を気にして作った自分で生きてくつもり。
โอ้ยแล้วนี่ก็จิ้นคริสตากับยูมิวจังเลยมันเพราะมันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอะ
ありのま誰しもがユミルみたいに無神経じゃないの。
อุ้ย ใหญ่ โอ้ยเราตามมาถึงนี่เลยอ่ะโอ้แล้วสายตาของเด็กคือแบบว่าดูว่างเปล่ามากเลยอ่ะเป็นสายตาที่ดูว่างเปล่า
走って。
โอ้ย ซาชาเท่มากหนูเอ้าสายตากลับมาเป็นแบบเดิมแล้วอืมก็มีแววหน่อย โอ้ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะคือเราจะชอบแบบสายตาอนิเมะที่แบบมันจะมีแบบสายตาที่ว่างเปล่ากับสายตาที่แบบมีแววอ่ะหนูทำอะไรไม่ได้หรอก
大きくて動きが呪い。もしこ逃げられない。外したら。
โอ้โหสุดยอด เออให้มันได้อย่างนี้สุดยอดละอืมเก่งมาก ซาชาเธอเก่งมากอ่ะอุ้ยกอดรัดนั่นอุ้ยอย่าอย่าบีบนะอย่าบีบนะเออ ฝึกแล้วชอบชอบชอบซาชาเก่งมากเลือดหลุดมาได้ด้วยเลือดอ๋อเอาแต่เลือดก็ไม่ไม่ระเหไม่ระเหยไปเลยนะ อุ้ยแสงแดดมา อุ้ยเด็กร้องไห้เลยอ่ะ
この一帯の人々に馬を与えて回っとった。
เอ้าพ่อเจอพ่อนี่นะเออจริงด้วย
それがまさかお前だったとは。
โอ้ยไม่เจอกันนานเลยนะ
サシャ、
<laughs> เฮ้ยจริงๆคือพ่อมันก็ภูมิใจอ่ะ อ่ากลับมาสู่ที่ไลเนอร์
落ち着け。どこに巨人がいる。一旦下がれコニー。
อ๋อมันเกิดคนนี้แล้วนี่นะ โอ้โห
誰かいないか。俺だ、コニーだ。
อืมแล้วมันเกิดคนนี้คือไม่เหลือชิ้นดีเลยเหรอ
俺んち。
บ้านฉันอ๋อ โอ้ยเสียงสกอร์นี่ก็แบบเป็นเสียงเครื่องสาย
サニー、
ซันนี่มาตินโอ้ย โอ้ยแล้วถ้าไปเราไม่เจอใครอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้เห็นซากศพ ตายยังวะโอ้ยสีตาเดียวกันด้วยนะ
コニー、下がれ。
บ้านของฉัน
言うと下がってろ。
周囲を警戒しろ。
เฮ้ยไม่แต่ทำไมสีตามันเดียวกันอ่ะขยับไม่ได้งั้นเหรอ
手足では。
แขนขา งั้นทำไมเจ้านี่ถึง
こいつ
อ้าวอุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้าเปลี่ยนเพลงเหรอ โอ้ยเสียงเป็นภาพวาดอ่ะเหมือนภาพวาดในโบสถ์อ่ะภาพวาดในสถานที่ต่างๆอ่ะ เฮ้ยนี่มัน การนี่มันคือแบบให้คนกินคนด้วยกันนะแล้วไททันอ่ะมันแทนสัญลักษณ์ที่แบบว่า เป็นคนน่ะแต่เป็นคนที่แบบลักษณะคล้ายๆคนแล้วมันก็กินคนน่ะไททันมันแทนอะไรกันน่ะคือเมื่อกี้ก็เป็นแบบ เด็กๆกินหัวใจของซากศพที่นอนอยู่บนโต๊ะอาหารน่ะโดยที่แบบมีพ่อราชาน่าจะเป็นราชาคอยแบบคุมอยู่เหมือนคอยสอนอะไรเงี้ยวิธีกินซึ่งแบบเฮ้ย ไททัน ไททันคืออะไร <laughs> อะไรคือไททันโอ้แล้วเนี่ยมันเกิดมาจากแบบพื้นพิภพผ่าพิภพไททันคือพื้นดินอ้อย เฮ้ยชักอยากรู้แล้วว่าไททันนี่มันแบบมีต้นตอมาจากอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่อยากดูตอนต่อไปเลยอะเพราะว่าแบบ มันจะ spoil ป่ะเนี่ยคืองี้เราแป๊บนึงนะ คือสิ่งที่เราสันนิษฐานในสำหรับตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าคือตัวซาชามาไปบ้านเกิดแล้วก็มันได้เห็นไททันที่อยู่ในบ้านแล้วไททันมันดูก็ไม่มันดูกินผู้หญิงคนนึงใช่ไหมเป็นไททันที่แบบดูเหมือนจะเป็นผู้ชายที่แบบว่า มีอายุหน่อยแล้วในขณะเดียวกันมีเด็กที่นั่งแบบหวาดกลัวอยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราเราดูแว็บแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นพ่อเปล่าวะอะไรเงี้ยคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นมาจากซีซั่นหนึ่งที่คนสามารถกลายร่างเป็นไททันได้แต่ เราก็แอบคิดว่า เอ๊ะ ถ้าคนกลายร่างเป็นไททันได้ มันก็ต้องเป็นไททันที่ไม่ใช่ไททันทั่วไปดิ มันจะต้องเป็นไททันปกติหรือเปล่า เอ้ย มันจะต้องเป็นไททันที่เป็นแบบพวก ไททันพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างตอนที่โคนี่ไปบ้าน ทำไมสีตาของไททันตัวเมื่อกี้สีตามันสีตาเดียวกับโคนี่ ก็ไม่รู้ว่ามันคือใครหรือคนในครอบครัวของโคนี่หรือเปล่า เออ ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือเดาแบบเดามั่วๆไปก่อนนะ มา เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปเลยดีกว่า ยังไหวอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับตอนที่ ยี่สิบแปด ก็คือตอนที่สามของซีซั่นสอง เรามาดูกันต่อเลย อุ้ย ลืมดูสีผมเลยอะว่าน้องโคนี่สีผมอะไร แต่สีตา สีตาเหมือนเลยอะคือนั่นแหละคือเราเดาอะว่าแบบน่าจะเป็นแบบครอบครัวโคนี่เปล่าวะ
食われてないってことだ。家族も村の人も巨人に食われて一切痕跡が残らないなんて。
ない点は他にもある。人の避難が
ถ้าคนในหมู่บ้านอพยพไปจริงแล้วก็ แต่คนนี้หน้าตาเหมือนไททันนะ <laughs> ไอตอนที่แล้วอะ
徹底的に壊したりするもんか。これに何より不可解なのは、車なしで逃げて
โอกาสที่จะหนีไปได้โดยไม่มีม้าแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ
これより壁の
ทำไม ทำไมดูน่าสงสัยจัง เฮ้ย พูดได้ เนี่ย บอกแล้ว เฮ้ย มีได้ยินเสียงหัวใจด้วยอ่ะ ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เราว่า แต่มันก็ ถ้า ถ้าโยงเพลงไตเติ้ลอะ เพลงเปิด แล้วก็เพลงปิดอะ มันจะมีแบบสัญลักษณ์หัวใจ เรากำลังแทนว่าสิ่งที่แทน มันกำลังแทนว่าไททันเนี่ย จริงๆก็มีหัวใจเหมือนกันนะ มันอาจจะเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก ปกติอยู่แล้วก็ได้ อย่างอันเนี้ย เมื่อกี้มีเสียงหัวใจเต้นก็แล้ว แล้วก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เนี่ยมันไม่ใช่ไททันทั่วไปปกติแล้วนะ แปลว่าไททันอะ คนอะมีส่วนเกี่ยวข้องกับไททัน ก็คืออาจจะใช่อย่างนั้น ต่อ ไม่น่าได้ยินเมื่อกี้ปะ อืมไรเนอร์จะดุไปไหนเนี่ย ฉันคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ ไม่ แต่ทำไมไลเนอร์มัน ไม่ ทำไมไลเนอร์มันดูเหมือนแบบรู้อะไรสักอย่างเลยอะ นี่เต็มปากกามาจดแล้วนะเนี่ยว่า ว่ามันแบบมีอะไรน่าสงสัย เนี่ย เราว่าคนในครอบครัว กุญแจนี่คือแบบเมื่อไหร่จะไขได้สักที เมื่อไหร่จะไปถึงชิกันชิน่า แต่ทุกตอนอะเสียง เอ่อ announcer หรือเสียงแบบ voice over ก็คือ ก็คือเสียง เสียงตัวละครหนึ่งพูดอะ ก็มักจะเป็นแบบ Armin อะไรอย่างเงี้ย อืม ยัง ยังคงเป็นเสียงของ Armin อยู่ ทางตะวันตกเฉียงใต้ อืม ตอนนี้ชื่อตอนเป็นแบบทิศทิศทิศแล้วอะ แต่ชั่วโมงหลังจากพบไททันทีมตะวันตก ตอนนี้อยู่ใกล้กำแพงเป็นบริเวณที่ไม่มีคนอยู่อาศัย เดี๋ยวเราจะกรีดคนนี้อีกแล้ว
これより南に人はいない。
ต้องไปจุดระบุที่กำแพงถูกทำลาย
西側から壁沿いに走ってさ戦闘装備がないんです。
อืม เออ ไม่ได้สนอุปกรณ์รบมาเลยอะ
が奴らのおやつになる可能性。一旦前線から引かせてください。
อืม ยังมี
ダメだ。
อืม
わかるが、兵士を選んだ以上は覚悟。
私はここで最善を尽くしたい。
เป็นไงฉันก็เป็นคนเลือกที่จำเป็นหน่วยสำรวจเอง
から。
แต่เธอไม่ใช่ใช่ไหมตอนนั้นเธอเลือกเข้าหน่วยสำรวจก็เพราะฉันฉันบอกว่าทำเพื่อเธอนั้นอุ้ยแต่ <laughs> เราจิ้นคู่นี้อ่ะคริสตากับยูมิ <laughs> หาคู่จิ้นไปได้เอ้ยแต่จิ้นจริงนะหลายรอบแล้วถ้าไปถามคนอื่นแล้วก็ขอคุณตอบว่า
倍のあなただ。
คนที่ควรติด top สิบน่าจะเป็นเธอโอ้ย ทำไมต้องทำให้ฉันขนาดนั้นนะ ตอบ นั่นเกี่ยวกับ
生まれた家。
ตระกูลอ๋อตระกูลที่เกิดมาคืออะไรอ่ะ
ああ、ある。
เอ้า ตระกูลอะไรอ่ะ
ここにいるのはすべてじ。
そっか。だった。
แล้ว โอ้ยทำไมสายตามันมองอย่างนั้นน่ะทำไมสายตามองด้วยสายตาแบบนั้นนะโอ้โหเก้าชั่วโมงหลังจากพบไททันแนวป้องกันตะวันโอ้ย อืม โอ้ย เอ้ย อ๋ออ๋อคนนี้นี่ คนที่แบบตอนนั้นเราไม่ชอบ <laughs> โอ้ย นี่นะรุ่นพี่ รุ่นพี่ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ คิดถึงโอ้ยเราจำชื่อไม่ได้อ่ะ อ๋อลิโก้ลิโก้ ถ้าพวกมันบุกมาเป็นฝูงแล้วก็ที่นี่คงถูกถล่มไปในพริบตาแน่ๆอืม รู้สึกเหมือนมีอะไรจะกำลังจะมา <laughs> โอ้ถึงจุดที่กำแพงเป็นรู ความเงียบอะสำหรับเรื่องเนี้ยอันตรายมาก
まま穏やかなままとはいかねえ。
เพราะเพราะมันจะชอบโผล่มาแบบ เปี้ยงอย่างเงี้ยอีกอะโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัว ตอนกลางคืนแล้วเจ็ดชั่วโมงหลังจากพบไททันทีมใต้
いつ現れる。暗闇から飛び出してきたっておかしくねえ。
โอ้ยน่ากลัวเหมือนเล่นเกมผีเลยอะ
このまま穴に近づいていけば。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย รู้สึกอะ เสียงหายใจเสียงเมื่อกี้เสียงตีกลองเสียงหัวใจเสียงอะไรอืมโอเค พวกนายก็เรียบกำแพงมาเหมือนกันเหรอ
ここから西に異常は見つからなかった。
คราวนี้ก็ไม่เจอจุดที่เป็นรูเหมือนกัน แล้วรูมันอยู่ตรงไหนวะเรามองภาพไปหรือเปล่า
ありえない。
มันต้องเป็นรูที่ใหญ่พอๆกับที่ไททันจะเดินผ่านได้นะ รูอะไรอ่ะหมายถึงมันจะเป็นรูแบบไหนวะอย่างน้อยถ้ามีแสงจันทร์หน่อยแล้วก็โอ้ยมาแล้วแสงมาแล้วเฮ้ยมันต้องเห็นสภาพ รอบๆบริเวณรอบๆแน่เลยอ่ะ ซากปราสาทนั่นเหรอ อืม ข้อมูลที่ยังประกอบสนทนาไม่ได้
巨人が残した硬い皮膚。
อืม
消えてない。
พอฉันตัดนี่ออกมาจากร่างไททันของแอนนี่หลังจากคายร่างมันก็ไม่มีการระเหยและฉันก็สงสัยด้วย
の破片
พอไปเทียบกับเศษซากที่ได้จากกำแพงเออมันกลับแบบมีการโครงสร้างที่คล้ายกันมาก
壁は
หรือก็คือจะคิดว่ากำแพงนั้นใช้ไททันขนาดใหญ่เป็นอืม
アルミンも言ってた通り。
อืมข้อสันนิษฐานของอามินถูก
あっと言わせてくれ、アルミン。
ถ้าใช้วิธีเดิมจะอุดกำแพงโรเซ่ที่ถูกทำลายคงเป็นเรื่องยากใช่ไหมเพราะไม่มีหินที่เหมาะที่จะใช้ในการอุดอ๋อ เอเลนที่แปลงร่างอืมเอเลนที่แปลงร่างเป็นไททันอีกแล้ว
巨人の能力で壁の穴を塞げる。
โอ้ คุณสมบัติดั้งเดิมน่าจะเหมือนกัน ถ้าส่วนที่แข็งเป็นหินยังเหลืออยู่โดยไม่ระเหยไปแม้แต่คลายร่างแล้วก็มันก็เป็นไปได้อืมตอนนี้มีข้อสันนิษฐานใหม่ว่าถ้าเอเลนเนี่ยไปอุดรูกำแพงโดยใช้ร่างตัวเองก่อนที่จะสลายแล้วมันยังไม่แข็งตัวเอ้ยยังไม่ระเหยอ่ะก็น่าจะเป็นแบบตัวที่สร้างกำแพง
を運ぶ必要があったから、壁外に補給地点を設けながら進む。荷馬車を護送する必要がないとなる。志願しなくまで最速で向かいます。夜間にけ
ถ้าเกิดว่าเราลงมือตามแผนกันก่อนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนที่ไททันขยับไม่ได้อืม ถ้าใช้คนไม่มากก็อาจไปถึงวอลมาเรียในเวลาไม่นานก็ได้
は絶望のどん底なのに。エレンが穴を塞げるかどうかにかかっているんです。
できそう。
できそうかどうかじゃねえだろ。やれ。
ฮะ
やるしかねえ。
เอาคำสั่งแล้ว
こんな状況だ。親父の言葉が本当なら、そこに全ての答え。
โอ้ใช่ใช่ใช่ต้องรีบไปก่อน
エルミアクだ。
อืมห้องน้ำลัทธิกำแพงบูชากำแพงมาแล้ว
そりゃこうなるに決まってる。壁が破壊す。
เพราะกำแพงถูกทำลายไปแล้วยังไงล่ะ อืม โอ้แล้วคือ
おい。
โอ้คือบาทหลวงยังไม่เห็น ยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเนาะ
住処を失った人の表情、お前らが切り捨てようとしてる顔だ。
มันเหมือนนะ คือเราต้องให้ มาดู มาดูความเป็นจริงของสภาพบ้านเมืองในบ้านเราอะแล้วเขาจะได้ตาสว่างหรือเปล่า แต่จริงๆทั้งหมดก็เห็นอยู่แล้วอะว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เขาจะเปลี่ยนใจบ้างหรือยังคะ เฮ้ย สักหน่อยนะ บอกมา
時間がない。
<laughs> ไม่มีเวลาแล้ว คุณแน่ใจรู้ใช่ไหม แต่คุณพูดก็ทำให้มันชัดเจนสักทีสิขอร้องแหละ
私は話せない。他の教徒に。
คนอื่นที่โบสถ์ก็คงเหมือนกัน มันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกอ้าว
俺はどうも
อืม
わざわざ教えてくれて助かったよ。
それは自分で決めるにはあまりにも大きなことだからだ。
ฮะ คือต้องประชุมหารือลัทธิกำแพง
るだけの存在だ。
誰の意思？
ว่าเราพูดไม่ได้อ้าวแต่ว่าถ้าแค่ชื่อของคนที่ถูกสั่งให้จับตาดูโดยเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่นั้นแล้วก็บอกได้
出ることができる。
監視？
จับตาดู ใครสั่งให้จับตาดูเนี่ย
その人物。
คนคนนั้นเพิ่งเข้าสังกัดกองทหารหน่วยสำรวจในปีนี้
その子の名は。
ชื่อของเด็กคนนั้นเด็ก
失礼します。ひゃくよんき調査兵サシャ・ブランスです。
ซาชาเหรอ ซาชาเหรอเนี่ยนั่นเหรอ ซาชา
誰？
隊長殿。
หัวหน้าหมู่นี่ค่ะ
とにかく彼女を連れて
ยังไงก็รีบพาตัวหล่อนมาให้ได้ก่อน ใครอ่ะ จะเป็นหล่อนแล้วก็อ้าวใคร
ない真相さえ知ることができるだろう。
เฮ้ย
私ができる情報はここまでだ。
อืม แค่นี้แหละ ที่เหลือพวก
お前たちに委ねる。
เธอจัดการกันเองแล้วก็ <gasps> แป๊บนึงนะ เด็กคนนั้นอยู่ในรุ่นหนึ่งจริง
今は最前線。
งั้นตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่แนวหน้านะสิ คริสตา <laughs> เพราะคือคือคริสตากับเอ่อยูมิวก็ตอนนี้อยู่หน้าแนวหน้า แล้วเมื่อกี้มันมีการพูดถึงยูมิวมาพูดถึงตระกูลของคริสตาไม่รู้ แต่คือทำไมยูมิวต้องสงสัยคริสตาแล้วมีการลักษณะการมองอย่างนั้น มันดูแบบว่าคริสตามันดูมีอะไรน่าค้นหาหรืออะไรเกิดขึ้นแล้วเขาเอามาโยงกับบาทหลวง บาทหลวงศาสนาคริสตา ศาสนา เฮ้ย ก็เข้าเขานะคริสตาแน่นอน เฮ้ย อย่าเพิ่งพูดแน่นอนตบปากก่อนเดี๋ยวมันผิด แต่อันนี้นี่คือโฟกจริงนะ
サシャ。
官殿から分隊長宛ての書類をお預かりしました。
書類？わかった。ご苦労さん。
โอ้เฮ้ยเฮ้ย รุ่นพี่ฮันจิกับซาชามาอยู่ด้วยกันแล้ว เฮ้ยเขาให้ขนมมา มีความแบบพี่รหัสน้องรหัสอะดูดิ
それで、そのひゃくよん
อืม
一番小さい。金髪の長い髪で可愛い。
นะนี่ไง
ユミルといつも一緒にいる子です。
คนที่ชอบอยู่กับ เอ้ย
ユミル。
เอาคนที่ชอบอยู่กับยูมิก็คือคริสตานั่นแหละ ยูมิ
お前。
เธอ
全員避けろ。
คนที่อยู่กับยูมิวนะ ยังไงเนี่ยสรุป
が出てきて。
อีตัวนี้อีกแล้วอ่ะอือหือทำไมพวกมันถึงขยับได้ โอ้ยอีตัวนี้อีกแล้วเฮ้ยนี่ไง ตัวจะเอ้าจริงๆมันตายไปแล้วไม่ใช่หรออ๋ออ๋อมันยังมีชีวิตตอนที่แบบถึงจะเละแล้วแต่มันยังขยับได้อยู่อ่ะนี่ไงนี่ไง
なんだあいつは。
เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ยอีอีท่าเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ
分かってるよ。ある。
อะไรมัน
お前は今後も、ハン
เฮ้ย
ガサ。お前がなぜエレンに執着してるかの能力のすべて。
โอ้ย
エレンを守ること。
จงใช้ความสามารถทั้งหมดที่เธอมีปกป้อง รุ่นพี่กับมิคาสะนี่ก็ <laughs> อืมอือหือ นำทางมาแล้วอ่ะ
からは。
แต่ตรงนี้อุ้ย เตาอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติออกลงแล้วโห ทีมแบบรุ่นพี่ๆอุ้ย อ่า โห โหแล้วตัวไททันเดียตินี่คือปีนขึ้นไปอ่ะมันปีนไปไหนวะโห
それからな、エレン。
แล้วสุดท้ายเอเลน
お前は自分を抑制しろ。
หัดควบคุมตัวเองซะบ้าง อย่าให้โทสะครอบงำจนเสียความเป็นตัวเองไปแล้วครั้งนี้ห้ามเสียท่าอีกเด็ดขาดอืม
からなら壁が見渡せそうだ。男性の壁を目指そう。
อืม ตอนนี้เรางงผังเมืองนิดนึงอ่ะแบบว่าจากจุดเนี้ยไปจุดเนี้ยเราเรางงเส้นทางนิดนึงอุ้ยอุ้ยเหมือนเมื่อกี้มันมีภาพแบบราชวงศ์ต่างๆแล้วประเด็นคือพอไปโยงไอ้ภาพนู้นน่ะที่เป็นภาพราชากับ เด็กสามคนน่ะเด็กสามคนเดี๋ยวนะคือก็ไม่ชัวร์แต่เราขอสันนิษฐานว่าแบบเดี๋ยวนะคือเราไม่รู้ไงว่าราชาเนี่ยมันกำลังแทนราชาจริงๆในเมืองนี้หรือเปล่าแต่เด็กสามคนอ่ะถ้าเทียบง่ายๆเลยนะก็คือหมายถึงเป็นตัวเทพธิดาที่อยู่ตรงกำแพงอ่ะเปล่าวะไม่รู้อ่ะไปเดี๋ยวไปกันต่อกับตอนที่สี่ก็คือตอนที่ยี่สิบเก้าซึ่งเป็นตอนที่สี่ของซีซั่นสองไปไปดูกันเลย